อยากขายของออนไลน์ดีต้องรู้เรื่องนี้นะคะหนึ่งค่ะนอกจากกำไรที่เราจะต้องได้แล้วสิ่งที่เราจะต้องรู้คือเราต้องรู้ก่อนว่าตัวเรามีคุณค่านะคะและก็สามารถที่จะหยิบของอะไรมาขายก็ได้ไม่เกี่ยวเลยนะคะว่าสินค้านั้นจะราคาถูกหรือราคาแพงไม่ว่าจะราคานะคะ3บาทนะคะหรือ1ล้านเราก็สามารถขายได้เราคือนักขายยอดเยี่ยมนั่นเองถ้าเราไม่ชอบการขายโอกาสการขายของออนไลน์บอกเลยว่ายากมากนะคะและที่สำคัญมากกว่านั้นถ้าเราไม่รู้คุณค่าของตัวเองนะคะว่าเราเองสามารถทำมันได้ก็จะทำแบบไม่มั่นใจโอกาสการดึงดูดก็ยากนะคะครูตาขายมหาเทพออนไลน์มากขายสินค้าปิด100% เลยไม่มีพลาดเลยนะคะสิ่งที่2ค่ะคือคุณรู้คุณค่าของสินค้าค่ะว่าสินค้าเราจะไปช่วยคนอย่างไรอย่าสักแต่ว่าเอากำไรอย่างเดียวแต่ต้องรู้ว่าสินค้าเราสามารถตอบโจทย์และช่วยเขาได้อย่างไรด้วยนะคะสิ่งที่3ค่ะที่จะทำให้เราขายของออนไลน์ดีมากๆและมีกำไรง่ายๆสบายๆค่ะคือการที่เรานะคะต้องดูแลและเอาใจใส่เขาดุจญาติมิตรข้อนี้สำคัญมากไม่ใช่แค่ลูกค้า